มีบ้างครับมีแหบบ้างแต่ว่าผมไม่ได้พ้นแหบแบบมากมายแต่ว่าเรารู้ตัวไงว่าบางทีบางโน้ตเราไปถึงอะไรเงี้ย ถนัดซ้ายถนัดขวาครับอันนี้ฝั่งขวานะถ้ากล้องมันน่าจะสับ
ย้อนกัน
ใช่มันย้อนกัน
ย้อนแย้ง
น่ารัก เดี๋ยวไปคุยไป ทำไมน่ารักจัง
เป็นส่งที่ ก็ไม่เคยไป
มะม่วงวัง คะแนนภาษาจีนหนูยัง ไม่ดีรอบภายนอกนำไม่ได้เยอะยังมาก สู้ๆนะครับ ตั้งใจให้ อยากเอามือยื่นทิชชู่ให้รู้ที่ปากเลยเลยมันไม่ได้เปื้อนนะพี่
เดี๋ยวมาได้
ไปต่างประเทศไหนครับไปมาเก๊าครับ
คลิปนานแล้วนะคะแต่ว่าเอาความน่ารักมาให้แม่แม่
ใส่ดีกับพี่ไปเลย
FC แชร์เขียวกินก็น่ารักค่ะแม่แม่
ทำแบบ ทำขึ้นเครื่อง ขึ้น
กินปูแล้วอิ่มแล้วไม่กินแล้ว
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่
น่ารัก
สาแก่ใจ เติมน้ำอะไรฮะ น่าจะเป็นเบอร์รี่รวมมั้งครับ อิ่มแล้วมันก็อิ่มในส่วนของคาวไง กินคาวแล้วก็กินหวานนี่ ชอบนั่งหลังงอห่อไหล่ไม่เหมือนพี่เลยต้องฝึกนะ
หิวตามเลย
แต่พี่ก็หลังงอบ้างบางทีห่อไหล่เป็นปกติอยู่แล้วบางทีเราฝืนไม่ได้มันเมื่อย แต่เวลาไปข้างนอกเนี่ยต้องฝึกแบบขนมเปี๊ยะไง แบบสะใจ อย่ากินเยอะอ้วน ไม่ทันแล้วครับอ้วนไปแล้ว
อะไรนะ
กินขนมเปี๊ยะต่อ อ๋อ อุ้ยเหลือชิ้นหนึ่งด้วยชิ้นใหญ่มาก
อุ้ยเพื่ออะไรฉันตกใจ
มีบ้างครับมีแหบบ้างแต่ว่าผมไม่ได้พ้นแหบแบบมากมายแต่ว่าเรารู้ตัวไงว่าบางทีบางรถเราไปถึงอะไรเงี้ย ถนัดซ้ายถนัดขวาครับอันนี้ฝั่งขวานะถ้ากล้องมันน่าจะสับฝั่งใช่มันย้อนกัน
ย้อนกัน ย้อนแย้ง
กินยังน่ารักเลยแม่
เดี๋ยวส่งที่ ก็ไม่เคยไป
อืม มะม่วงวัง คะแนนภาษาจีนหนูยัง ไม่ดีรอบภายนอกนำไม่ได้เยอะยากมาก สู้ๆนะครับ เป็นใจให้ อยากเอามือยื่นทิชชู่ให้รู้ไปที่ปากเลยเลยเฮ้ยมันไม่ได้เปื้อนนะพี่ ไปต่างประเทศนะครับไปมาเก๊าครับ
ดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง คุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ เอาความน่ารักของลูกชายมาให้แม่ๆรับชมนะคะ เป็นคลิป น่าจะหลายวันตอนไหนไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าเป็นคลิปที่น่ารักแอดย่าชอบนะคะ นางกินนางยังน่ารักเลยนะคะ ชอบมากเลยลูกชายของแม่ๆ ไม่อ้วนแล้ว เดี๋ยวนี้มีคนทักผอมอีกเนี่ย <laughs> น่ารักนะคะ ดูไฟยิ้มไฟนะคะ เอาความน่ารักของลูกชายมาฝากแม่ๆนะคะ นางทำอะไรนะคะ เจ้าหนูทำอะไรก็น่ารักค่ะ กินก็ยังรักนะ หลับตาก็น่ารักว่ะ
อยู่
<laughs> คนอะไรนะ
เช้ามาถึง
สาแก่ใจ
อร่อยมากเลยดิ
เติมน้ำอะไรฮะเนี่ยเป็นเบอร์รี่รวมมั้งครับ อิ่มแล้วมันก็อิ่มในส่วนของคาวไง กินคาวแล้วก็กินหวานนี่ ชอบนั่งหลังงอห่อไหล่ไม่เหมือนพี่เลยต้องฝึกนะ แต่พี่ก็หลังงอบ้างบางทีห่อไหล่เป็นปกติอยู่แล้วบางทีเราฝืนไม่ได้มันเมื่อย แต่เวลาไปข้างนอกเนี้ยต้องฝึกไว้ขนมเปี๊ยะไง แบบสะใจ อย่ากินเยอะอ้วน ไม่ทันแล้วครับอ้วนไปแล้ว กินขนมเปี๊ยะต่อ อ๋อ อุ้ยเหลือชิ้นหนึ่งด้วย